คอมเมนต์ไทยแลนด์ สงกรานต์ไทย หกสิบหก ดันยอดนักท่องเที่ยวสูง สืบเนื่องจาก สาม เดือนแรกของประเทศไทย ถือว่ายังเนื้อหอมในกลุ่มนักท่องเที่ยว ที่เดินทางมาเป็นอย่างมาก การค้นหา โดยเฉพาะช่วงสงกรานต์ของไทย ถูกค้นหาเพิ่มขึ้นกว่า สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นรัฐบาลเร่งทำความเข้าใจกับนักท่องเที่ยวจีนหลังจากโซเชียลแห่มาเที่ยวแล้วแชร์ว่าไม่ปลอดภัยในขณะที่ตัวเลข สาม เดือนแรกของจีนนักท่องเที่ยวจีนมาไทยพุ่ง สี่แสน คน กรุงเทพยังติดอันดับโลกปลายทางสุดฮิตของนักท่องเที่ยวนักเดินทาง จากข่าวส่งสัญญาณที่ดีต่อบรรยากาศการท่องเที่ยวในประเทศไทย ทั้งการท่องเที่ยวต่างจังหวัดและรูปแบบของการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ธุรกิจได้รับอานิสงส์กันทั่วหน้า ทำเอาข้างบ้านอิจฉาพยายามจะเคลมวัฒนธรรมสงกรานต์ของไทย พยายามมีการเคลมการท่องเที่ยวไทยว่าไม่ดี มีนักท่องเที่ยวบางท่านร้องเรียน นั้นเราต้องเข้ามาแก้ข่าวและแก้สถานการณ์ เพื่อให้สถานการณ์การท่องเที่ยวที่ดีและเป็นเจ้าบ้านที่ดีเป็นยิ้มสยามนั่นเอง จากรายงานข่าวข้างต้นเรามีความเห็นของคนไทยต่อกรณีนี้อย่างไร ท่านคิดว่า คนไทยจะคิดว่าข่าวข้างต้นจะส่งผลดีผลเสีย เราไปนำเสนอความคิดเห็นกันเลย ว่าแต่ละท่านคิดว่าอย่างไร ไปดูความคิดเห็นของท่านแรก ท่านแรกได้กล่าวไว้ว่า ตอนนี้แท็กซี่และตุ๊กๆมีชื่อเสียงมากครับ ถ้ายังไม่เปลี่ยนพฤติกรรมอีก ไม่นานคงดังทั่วโลก อันนี้แอดว่าก็คงมีเสียให้หาย ให้เราได้ได้ออกได้ฟังข่าวกันอยู่เรื่อยๆ นั้นขอตุ๊กๆไทย แท็กซี่ไทย ช่วยกันนะครับ บ้านเมืองเราจะได้เป็นบ้านเมืองที่น่ามาท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวมีความประทับอกประทับใจ ท่านต่อไปเราควร เราก็คือเรา เขาก็คือเขา ทุกประเทศ มีคนหลากหลาย ทั้งดีและไม่ดี อย่าเหมารวม อย่าตัด อย่าตัดสิน อย่าพาดพิงเพื่อนบ้านเลยนะครับ การไม่ทะเลาะกันนั้นดีที่สุด อันนี้ก็ออกแนวประนีประนอมนะจ๊ะ ขอบคุณท่านความเห็น ความเห็นของท่านนี้นะ แหม ออกแนวคนไทยสยามเลยทีเดียว ใจดีใจดีนะครับ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร ให้อภัยเป็นที่ตั้งนะ ความคิดเห็นต่อไป คนจีนเดินทางมาเที่ยวไทยเยอะมาก สวนทางกับคนจีนคนเดียวที่ออกมาพูดว่าไทยแล้วอันตราย อันนี้ก็มาพูดในกรณีที่นักท่องเที่ยวจีนมาร้องเรียนนะครับ พูดว่าไทย นั้นไม่ปลอดภัย เพราะฉะนั้น ก็ยังมีคนจีนเยอะแยะนะครับ ที่ ชอบมาไทยแล้วก็ปกป้องคนไทยการท่องเที่ยวไทยอยู่ อันนี้แอดขอปรบมือนะครับชอบชอบชอบ ความคิดเห็นต่อไป มาดูกันเลยว่าคติต่อไปว่าอย่างไง ไปเที่ยวหัวหินมีแต่ต่างชาติ เหมือนเดินยุเหมือนเดินอยู่ยุโรป จีนก็แยะมากๆอันนี้แอดก็เคยไปอยู่นะ เหมือนแดนฝรั่งเลย จะพูดอย่างนั้นก็ไม่เชิง ของบ้านเรือนผู้คนคนไทยน้อยมากแทบจะนับคนได้ ทำให้ดูเหมือน ต่างประเทศเลยทีเดียว แหม่ ว่าแล้วก็อยากจะไปแล้วสิ ตอนนี้มันร้อนเหลือเกิน ขอ รอดูอากาศแบบดีๆค่อยไปก่อนนะ เมษา มันจะเป็นยังไงเนี่ย ตอนนี้ก็ร้อนตับจะแตกนะ ความต่อไป หลายๆอย่างดีขึ้น และดีขึ้นเรื่อยๆเปิดใจเปิดตาเท่านั้น ที่จะเห็น แม่ภูมิใจจังค่ะ อันนี้ก็แนว ภูมิใจในตัวความเป็นไทยนะครับ แอดก็ว่า สถานการณ์ โรคภัยไข้เจ็บ มันไม่มีปัญหา รับรอง นักท่องเที่ยวมากันอีกกลุ่ม สงกรานต์นี้แน่นอน คิดว่าเป็นประเพณี เป็น festival ที่โด่งดังไปทั่วโลกยังไงเขาก็จะเข้ามานะครับ ไทยเรา ยังค่า ค่าครองชีพยังต่ำอยู่สำหรับชาวต่างชาติ ของกินก็หาง่ายและหลากหลาย คนไทยก็เป็นมิตร ถ้าสนับสนุน แบบวิถีชีวิต จะเพิ่มนักท่องเที่ยวมากขึ้นไปอีกโฮมสเตย์นะคะอ่า ก็จริงนะครับ การท่องเที่ยวโฮมสเตย์สัมผัส ชาวบ้าน ชาวบ้านนี่แหละ คือ key ของความสำเร็จของการท่องเที่ยวไทยจริงๆ เพราะอะไรเพราะคนไทยพื้นเพเป็นคนใจดี มีน้ำใจยิ้มแย้มแจ่มใส ถูกผิด อะไรยังไงรู้จักไม่รู้จัก นาก็ยิ้มอย่างเดียว ยิ้มนะครับยิ้ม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  เดินทางมาแล้ว กลับด้วยนะนักท่องเที่ยวตัวจริง อย่าปล่อยอยู่ เกินละกัน แอบอยู่มาแย่งงานคนไทย อ่าอันนี้ก็มีข่าวอยู่นะครับ คนจีนเริ่มแอบมาแฝงตัวในนามนักท่องเที่ยวแอบทำธุรกิจเทาๆอืมอันนี้ก็ต้องมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ เพื่อที่จะไปกวาดล้างนะครับทัวร์ศูนย์เหรียญก็รอบหนึ่งแล้ว อันนี้ ขอให้ไทยสงบทางการเมืองอย่าวุ่นวายอีก เราจะเจริญรุ่งเรืองแบบนี้ไปเรื่อยๆและตลอดไป อ่าอันนี้ก็ขิงการเมืองเลยเนาะ แต่ก็จริงนะครับ ประเทศไหนไม่มีความสงบสุข บรรยากาศการท่องเที่ยว ก็จะไม่ดีทำให้ไม่มีใครอยากมา เห็นไหมครับ บ้านเราสงบ นักท่องเที่ยวตรึมโรคภัยไม่มีใครๆก็อยากมาเที่ยวแหม คนไทย ไม่แพ้ชาติใดในโลก ไปดูความคิดเห็นท่านต่อไป ตรงไหนมีคนต่างชาติแยะ ตรงนั้นจะเจริญกว่าปกติ จะสะดวกสบาย สนับสนุนให้คนต่างชาติมาเที่ยวทุกจังหวัดในไทยเลย อ่า แอดก็เห็นด้วยนะ เพราะถ้า ชาวบ้าน มีเงินหมุนเวียนจากการท่องเที่ยว นักท่องเที่ยว ใช้จ่ายในต่างจังหวัด แหม ทั้งจังหวัด หลักจังหวัดรองและรองรองลงไป แหม คงดี ท่านนี้สั้นๆง่ายๆได้ใจความ แบบน่ารักน่ารัก ยินดีต้อนรับครับ Welcome to Thailand แหม ขอบคุณนะครับนักท่องเที่ยว มามามาเอาตังค์มาด้วยนะ มาจับจ่ายใช้สอยกันเลย ท่านต่อไป ไทยเรา ใครๆก็รัก แหม อันนี้ต้อง mini heart กันนิดหนึ่งเนาะ คนไทย นิสัยดี น่ารักยิ้มแย้มแจ่มใส เป็นมิตรต่อนักท่องเที่ยว ท่านต่อไป ตม.และสายการบินต่างๆทางขาเข้าและขาออก ควรเตรียมการรองรับการใช้บริการที่หนาแน่นเกินคาดหมาย เฮ้อันนี้แอดก็เคยมีประสบการณ์นะ ล้นล้นเลย รอกันหงำเงือก ต้องแก้นะจ๊ะตม.ถ้าไม่แก้เพื่อนเขาจะบาเอา ฝาก เจ้าหน้าที่ ผู้หลักผู้ใหญ่นะจ๊ะ ไม่ควรเกิน เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงในการที่ต้องรอการเช็คอิน มันนานไปเพื่อนก็จะตกเครื่องเป็นต้น ก็เห็นใจ แอดเคยไปบางสายการบิน ต่อคิวนาน บางจังหวะต่อคิวผิด เสร็จเลย แม่ โบกมือให้เพื่อนหย่อยๆเลยนะ เพราะอะไรตกเครื่องนะสิ ไม่ได้ไปด้วย สวัสดีสลาเฮโยครับ ไปดูความคิดเห็นต่อไป ว่าเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไร กับการท่องเที่ยวไทย ห่วงอะไรก็ห่วงมาก ก็คือปัญหามลภาวะมลพิษทางอากาศ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หวั่นว่าเขามาแล้วจะต้องเจอแบบนั้น ขอภาวนาให้ฝนตกลงมา หรือทำฝนเทียม จะต้องตระหนักถึงเรื่องนี้ด้วย อืม ฝากบางจังหวัดนะ ช่วงนี้หน้าร้อน อย่าเผาป่าแล้วกัน ทั้งเจตนาและไม่เจตนา มลภาวะมันจะพาด้วยนะเจ๊ะ มันไม่ได้มีแต่ผลกระทบข้างเดียว อันต่อไป ตั้งแต่ที่ทีมอชัชชาติมาบริหารกรุงเทพก็มีแต่สิ่งดีๆ โอ้ ท่านนี้ก็ขิงการเมืองมาเลยนะเจ๊ะ เอ๊ะแต่ว่ามันจะเกี่ยวไหม หรือท่านอื่นว่าไงครับ มันเกี่ยวกับประชาชน ประชาชนและประชาชน ชาวบ้านร้านตลาด ที่เป็นคน ที่เป็นมิตรภาพนั่นเอง ถ้าต่อไปเตรียมรับงาน เข้า หลังเดือนเมษาด้วยนะคนไทย อ่า อันนี้ก็คงหมายความถึง เฟสติวัลสงกรานต์นั่นเอง แหม่ อย่างว่าใครๆก็จะเคลมเนาะ เทศกาลสงกรานต์ของไทย มันดีจริงๆ มันให้เข้าถึงแก่นอารยธรรมของคนไทยเลยแหละ สำหรับที่คนชอบคนไทย ต้องอยากมาเจอ อยากมาสัมผัส อยากมาเรียนรู้ ว่าคนไทยแท้จริงเป็นคนเช่นไร วัฒนธรรมสงกรานต์มันบ่งบอกได้ทั้ง วัฒนธรรมนิสัยใจคอ และอะไรอะไรแหม่ความสนุก เป็นอะไรที่ ใครๆก็อยากมาสัมผัสเนาะ ท่านต่อไปขิงนิดๆ สามนาฬิกาหกแตกตายแน่เทศกาล โจสุนัมทเม อันนี้ออกเสียงไม่แน่ใจ ยังเปลี่ยนชื่อตามไทย โอ้โห สามนาฬิกาคงไม่ต้องบอกว่าใครนะ อืม ตอนนี้กำลังเป็น คดีกันเลยทีเดียว ท่านต่อไป ถ้าท่านชอบคอมเมนต์ไหน ลงไว้ได้เลย ติดตามชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟัง สวัสดีครับ กดชื่นชอบ กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะครับ สวัสดี ครับ